Good morning, everyone. How are you today? สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 The topic today is ภาษาพาทีบทที่ 8 เรื่องโลกร้อนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้อ่านรู้จักคำนำเรื่องไปพร้อมกับความหมายของคำแต่ละคำนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่อง คุณครูมีเพลงมาฝากนักเรียนนะคะ เชิญไปรับฟังและร้องกันได้เลยค่ะ
Info Bells.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is To ride in a one-horse open sleigh.
ต่อไปเรามาฝึกเขียนคำยากกันนะคะ นักเรียนเตรียมสมุดนะคะ เล่ม 30 แผ่นเล่มสีเขียวนะคะ ลงวันที่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ คำแรกเราไปกันเลยค่ะ นะคะคำยากคำที่หนึ่งอาคาร อาคาร Are you finished? ที่สองนะคะ ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ Are you finished? Next word คำที่สามพลาสติก พลาสติก Finish? เมื่อได้เรียนเสร็จแล้วเราไปเฉลยกันเลยค่ะ Number one คำที่หนึ่งอาคาร ออาอาคออารอคารอาคารคำที่สองภาพยนตร์ พออาพอภาพยอนอตอรอการันยนต์ภาพยนตร์คำที่สามพลาสติกพอรออาสอพลาตออีกอติกพลาสติก ใครถูกหมดคะ เก่งมากนะคะ เขียนให้สวยงามนะคะเด็กๆ Next slide ไปกันต่อเลยค่ะ เรามาดูจุดประสงค์กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนอ่านสะกดคำอ่านจับใจความสำคัญและตอบคำถามได้อย่างถูกต้อง วันนี้คุณครูมีการ์ตูนเกี่ยวกับโลกร้อนนะคะ มาให้นักเรียนได้รับชมกันค่ะ เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ทำไมร้อนแบบนี้ โอ้ย ร้อน ร้อนจังเลย ทำไมตัวเราถึงร้อนขนาดนี้ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรากันนะ เฮ้ย ร้อนจังเลย สวัสดีครับ ผมชื่อรักโลก ในปัจจุบันเราต่างประสบกับปัญหาอากาศร้อนมากกว่าปกติ ฝนตกไม่ตรงตามฤดูกาล และถ้าพูดถึงปัญหาเหล่านี้ คงไม่มีใครไม่รู้จักภาวะโลกร้อนหรือ Global Warming แล้วโลกร้อนเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้รักโลกจะมาเล่าถึงสาเหตุ ผลกระทบ และวิธีแก้ไขครับ สาเหตุก็มาจากการใช้ชีวิตประจำวัน ควันจากท่อไอเสียของรถที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้ และยิ่งในปัจจุบัน นิยมใช้รถส่วนตัวกันมากขึ้น ก็ยิ่งปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้น ควันจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ปัจจุบันมีมากมายในหลายประเทศ โรงงานปล่อยน้ำเน่าเสีย และคนมักง่ายทิ้งขยะลงแม่น้ำ การตัดต้นไม้ทำลายป่าเพื่อสร้างตึกและอาคาร สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นต้นเหตุของปัญหาภาวะโลกร้อน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราบ้างล่ะ ผลกระทบจะมีอะไรบ้าง โลกร้อนมากขึ้นจนทำให้น้ำแข็งขั้วโลกละลาย และสัตว์ขั้วโลกล้มตายหรืออาจสูญพันธุ์ ผลจากน้ำแข็งขั้วโลกละลายทำให้ระดับน้ำในทะเลเพิ่มสูงมากขึ้น จนอาจเกิดน้ำท่วมขึ้นได้ และผลกระทบจากอากาศที่ร้อนผิดปกติ ฝนที่ไม่ตกตามฤดูกาล จึงทำให้บางพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ขาดน้ำในการทำการเกษตร และใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นไงบ้างครับ กับผลกระทบทางธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันก็มีให้เห็นกันทุกวันเกี่ยวกับข่าวภัยธรรมชาติต่างๆ จากทั่วทุกมุมโลก และจะพอมีวิธีไหนที่พอจะช่วยโลกของเราได้บ้างล่ะ รักโลก ขอแนะนำ 1. ช่วยกันปลูกต้นไม้และรักษาป่าไม้ 2. ทิ้งขยะให้ลงถังทุกครั้ง และแยกขยะตามประเภท 3. หันมาปั่นจักรยานแทนการใช้รถส่วนตัว หากจำเป็นต้องเดินทางไกล แต่ไม่จำเป็นต้องใช้รถส่วนตัว ก็ขึ้นรถประจำทางได้ 4. ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ หรือหลังใช้ทุกครั้ง 5. หันมาใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก และอีกมากมาย แต่เพียง 5 ข้อนี้ เราทุกคนก็สามารถช่วยโลกได้แล้ว
เป็นไงคะนักเรียนเข้าใจกันบ้างไหมคะคราวนี้คุณครูให้นักเรียนเตรียมหนังสือภาษาพาทีเปิดหนังสือหน้า 123 นะคะหน้าตาหนังสือเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดขึ้นแล้ว ให้นักเรียนอ่านตามวิดีโอนะคะ ไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ
โลกร้อน เมื่อต้นเดือน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่ แต่สัปดาห์ต่อมามีฝนตกหนักจนน้ำท่วม แล้วอากาศก็ร้อนขึ้นอย่างกระทันหัน ร้อนเสียจนเด็กๆอยากนั่งแช่น้ำแข็ง เพียงแค่เดือนเดียว อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทั้งฤดูหนาว ฤดูฝน และฤดูร้อน เป็นไปได้อย่างไร อัศจรรย์ใจจริงๆ คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดคือครูกิติ ครูกิติพานักเรียนไปอาคารห้องสมุด ขณะเดินผ่านสนาม ทุกคนเห็นควันและเปลวไฟลุกไหม้ กองขยะที่หลังโรงเรียน เด็กๆเอามืออุดจมูก เพราะเหม็นกลิ่นยาง พลาสติก และโฟมที่ไหม้ไฟ แต่ในไม่ช้า ครูหลายคนออกมาช่วยกันสาดน้ำจนไฟดับ ก่อนเข้าห้องสมุดครูกิติเตือนให้เด็กๆทำตามระเบียบการใช้ห้องสมุด ที่มุมหนึ่งของห้อง นักเรียนได้ชมภาพยนตร์สารคดีจากโทรทัศน์ ภาพที่เห็นบนจอทำให้เด็กๆจ้องดูอย่างสนใจ ภูเขาน้ำแข็งสีขาวลอยอยู่ในน้ำทะเลสีฟ้า บนภูเขามีหมีขั้วโลกสีขาวหลายตัว บางตัวกำลังเดิน บางตัวกำลังนอน แล้วจู่ๆภูเขาน้ำแข็งซีกหนึ่งก็พังทลายลง มีหมีตัวหนึ่งติดอยู่บนน้ำแข็ง ก้อนนั้นหมีที่อยู่บนภูเขายืนมองดูเพื่อนซึ่งลอยห่างออกไปทุกทีทุกที จนสุดสายตา ถ้าน้ำแข็งก้อนนั้นละลาย จะมีใครช่วยหมีที่น่าสงสารตัวนั้นได้ไหมหนอ ครูกิติปิดโทรทัศน์ เด็กๆน่าเศร้า ครูรู้ว่านักเรียนคงสงสารหมีตัวนั้น แต่นี่เป็นเรื่องจริง ขั้วโลกซึ่งอากาศเย็นจัดจนกระทั่งน้ำในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็ง และมีภูเขาน้ำแข็งมากมาย ใครจะคิดบ้างว่าภูเขาน้ำแข็งจะละลายได้ แล้วมันละลายได้ยังไงคะ น้ำใสยกมือถาม ก็เพราะโลกร้อนขึ้นนะสิ ครูกิติตอบ แล้วทำไมโลกจึงร้อน ใครทำล่ะครับ ภูผาถาม ขณะที่ใจกำลังคิดเล่นๆว่า ใครนะ เอาน้ำแข็งไปต้มจนละลาย เป็นคำถามที่ดีมาก ครูกิติชม ใครทำล่ะ ก็ฝีมือมนุษย์ทำทั้งนั้นแหละ นักเรียนเห็นไฟไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียนไหม มีทั้งควัน ทั้งกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นก๊าซพิษ ก๊าซพิษเหล่านี้ ยังมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ท่อไอเสีย เครื่องปรับอากาศอีกด้วย พวกนี้แหละที่ทำให้โลกร้อน ยิ่งถ้าทุกคนในโลกไม่ช่วยกันควบคุม ต่างปล่อยก๊าซพิษออกมา ก็ยิ่งทำให้โลกร้อนมากขึ้น อากาศก็จะแปรปรวนอย่างที่นักเรียนเห็น แล้วคนเราจะได้รับอันตรายจากภัยธรรมชาติยิ่งขึ้น แล้วเราจะทำยังไงดีครับ เด็กๆพูดด้วยความกังวล ทำได้แน่นอน ครูกิติให้กำลังใจ เราต้องช่วยกันลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อน อย่างพวกเรานี่ทำได้ง่ายๆ ด้วยการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ไม่เผาขยะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ลดการใช้โฟม หรือพลาสติก แล้วใครคิดว่าจะช่วยทำอะไรได้อีก เด็กๆยกมือตอบทีละคน หนูจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ ผมจะล้างหน้าที่แปลงผักครับ จะได้รดน้ำต้นไม้ไปด้วย หนูจะปิดไฟเมื่อไม่ใช้ค่ะ ผมจะบอกพ่อให้เปลี่ยนแบบหลอดไฟเป็นหลอดตะเกียบครับ หนูจะบอกพ่อให้ประหยัดน้ำมันรถค่ะ ดีมากครูกิติพูด เมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติ โลกก็จะไม่ร้อน พวกเราก็คงมีชีวิตอย่างมี
เราได้ฝึกอ่านไปจบแล้วนะคะคราวนี้เรามา ลองสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อต้นเดือนภูผา น้ำใสและเพื่อนๆยังใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่ แต่สัปดาห์ต่อมามีฝนตกหนักจนน้ำท่วม แล้วอากาศก็ร้อนขึ้นอย่างกระทันหัน ร้อนเสียจนเด็กๆอยากนั่งแช่น้ำคำว่ากระทันหันนะคะนักเรียนหมายถึงทันทีทันใดนะคะ ตรงนี้เป็นใจความสำคัญนะคะ สัญลักษณ์ของเราก็แอปเปิลสีแดงนั่นเองค่ะ เพียงแค่เดือนเดียวอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทั้งฤดูหนาว ฤดูฝน และฤดูร้อน เป็นไปได้อย่างไรอัศจรรย์ใจจริงๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อหาสำคัญเช่นกันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องจำคราวนี้คุณครูมีคำถามสำหรับหน้านี้นะคะ number one ข้อที่ 1 คุณครูถามนักเรียนว่า ประเทศไทยมีกี่ฤดู ใครจำได้คะ ใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย มีกี่ฤดูคะ มี 3 ฤดูนั่นเองนะคะ แล้วคุณครูก็จะถามในข้อที่ 2 ว่า มีฤดูอะไรบ้าง ฤดูอะไรคะ มีฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อนนะคะ next slide เราไปกันต่อเลยค่ะ คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดคือครูกิติ ครูกิติพานักเรียนไปอาคารห้องสมุดขณะเดินผ่านสนาม ทุกคนเห็นควันและเปลวไฟลุกไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นใจความสำคัญนะคะ เด็กๆเอามืออุดจมูกเพราะเหม็นกลิ่นยางพลาสติกและโฟมที่ไหม้ไฟ แต่ในไม่ช้าครูหลายคนออกมาช่วยกันสาดน้ำจนไฟดับ ก่อนเข้าห้องสมุดครูกิติเตือนให้เด็กๆทำตามระเบียบการใช้ห้องสมุด ที่มุมหนึ่งของห้องนักเรียนได้ชมภาพยนตร์สารคดีจากโทรทัศน์ ตรงนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะ สัญลักษณ์ของเราก็คือต้นไม้สีเขียวนั่นเอง ภูเขาน้ำแข็งสีขาวลอยอยู่ในน้ำทะเลสีฟ้า บนภูเขามีหมีขั้วโลกสีขาวหลายตัวนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องจำนะคะ คราวนี้คุณครูมีคำถามเช่นเคยค่ะ ข้อ 3 number 3 ขณะเดินผ่านสนามนักเรียนเห็นอะไรที่หลังโรงเรียนคะ ใครตอบคุณครูได้คะ นะคะ เห็นฟันและเปลวไฟลุกไหม้กองขยะนั่นเองค่ะ ต่อไปมีข้อ 4 ต่อไปข้อ 4 นะคะ ครูกิติพานักเรียนไปทำอะไรที่ห้องสมุด ไปทำอะไรคะ ไปชมภาพยนตร์สารคดีนั่นเองนะคะ เรื่องอะไรนักเรียนพอทราบไหมคะ เรื่องหมีขั้วโลกนะคะ ต่อไป next slide เราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หมีที่อยู่บนภูเขายืนมองดูเพื่อนซึ่ง ลอยห่างออกไปทุกทีทุกทีจนสุดสายตา ถ้าน้ำแข็งก้อนนั้นละลายจะมีใครช่วยหมีที่น่าสงสารตัวนั้นได้ไหมหนอ ครูกิติปิดโทรทัศน์ เด็กๆน่าเศร้าครูรู้ว่านักเรียนสงสารหมีตัวนั้น แต่นี่เป็นเรื่องจริง ขั้วโลกซึ่งอากาศ เย็นจัดจนกระทั่งน้ำในมหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็งและมีภูเขาน้ำแข็งมากมาย ใครจะคิดว่าภูเขาน้ำแข็งจะละลายได้ ตรงนี้เป็นใจความสำคัญนะคะ และมัน ละลายได้อย่างไร น้ำใสยกมือถาม ก็เพราะโลกร้อนขึ้นนะสิ ครูกิติตอบ แล้วทำไมโลกจึงร้อนใครล่ะครับ ภูผาถาม ขณะ ที่ใจกำลังคิดเล่นๆว่าใครนะเอาน้ำแข็งไปต้มจนละลาย เป็นคำถามที่ดีมากครูกิติ ใครทำล่ะก็ฝีมือมนุษย์ทั้งนั้นแหละ นักเรียนเห็น ตรงนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องจำนะคะ การทำให้โลกร้อนก็มีผลมาจากฝีมือมนุษย์ทั้งนั้น หน้านี้คุณครูมีคำถามข้อ 5 ค่ะ ภูเขาน้ำแข็งขั้วโลกละลายมีผลกระทบต่อชีวิตของสัตว์ชนิดใด สัตว์ชนิดใดคะ ใครตอบได้ หมีขาวนั่นเองค่ะ เพราะหมีขาวชอบอยู่ที่ อากาศเย็นนะคะ ต่อไปข้อต่อไปค่ะ ข้อ 6 โลกร้อนเกิดจากอะไรคะเด็กๆ เกิดจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองค่ะ Next slide หน้าต่อไปนะคะ ไฟไหม้กองขยะที่หลังโรงเรียนไหม มีทั้งฟันทั้งกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นก๊าซพิษ ก๊าซพิษเหล่านี้ยังมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ท่อไอเสีย เครื่องปรับอากาศอีกด้วย พวกนี้แหละที่ทำให้โลกร้อน ยิ่งถ้าทุกคนในโลกไม่ช่วยกันควบคุม ต่างปล่อยก๊าซพิษออกมา ก็ยิ่งทำให้โลกร้อนมากขึ้น ตรงนี้นะคะ เป็นใจความสำคัญ สัญลักษณ์ของเราก็คือแอปเปิลนั่นเองนะคะ ไหนนักเรียน อ่านตามคุณครูสิคะ ตรงนี้คำว่าอุตสาหกรรม Again please อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมก็คือโรงงานผลิต นะคะ ผลิตสินค้า โรงงานขนาดใหญ่นะคะ เราเรียกว่าโรงงานอุตสาหกรรม ต่างปล่อยก๊าซพิษออกมาก็ยิ่งทำให้โลกร้อนมากขึ้น อากาศก็จะแปรปรวนอย่างที่นักเรียนเห็น แล้วคนเราจะได้รับอันตรายจากภัยธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แล้วเราจะทำอย่างไรดีครับ เด็กๆพูดด้วยความกังวล ทำได้แน่นอน ครูกิติให้กำลังใจ เราต้องช่วยกันลดก๊าซพิษที่ทำให้โลกร้อน อย่างพวกนี้ทำได้ง่ายด้วยการประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะ สัญลักษณ์ของเราก็คือต้นไม้สีเขียวนั่นเองค่ะข้อต่อไป number 7 ข้อที่ 7 แล้วนะคะก๊าซพิษมาจากไหนได้บ้างในนักเรียนลองคิดสิคะ ก๊าซพิษมาจากไหนได้บ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ มาจากโรงงานอุตสาหกรรม ท่อไอเสีย เครื่องปรับอากาศ นะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดก๊าซพิษในอากาศ ข้อต่อไปข้อที่ 8 เราช่วยกันลด โลกร้อนได้อย่างไร เราช่วยกันลดโลกร้อนได้อย่างไรนะคะ ได้อย่างไรคะเด็กๆด้วยการประหยัดน้ำประหยัดไฟ นะคะ และก็มีอีกหลายอย่างเช่น ปลูกต้นไม้ แยกขยะนะคะnext slide เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ไม่เผาขยะช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ช่วยกันลด การใช้โฟมหรือพลาสติก แล้วใครคิดว่าจะช่วยทำอะไรได้อีกนะ มีตรงนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทำเหมือนกันค่ะ เด็กๆยกมือตอบทีละคน หนูจะใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ ผมจะล้างหน้าที่แปรงผักครับ จะได้รดน้ำต้นไม้ไปด้วย หนูจะปิดไฟเมื่อไม่ใช้ค่ะ ผมจะบอกพ่อให้เปลี่ยนแบบหลอดไฟเป็นหลอดตะเกียบครับ หนูจะบอกพ่อให้ประหยัดน้ำมันรถค่ะ ดีมากครูกิตติพูด เมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติ โลกก็จะไม่ร้อน พวกเราก็จะมีชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ คุณครูก็มีคำถามข้อที่ 9 ใครมีหน้าที่ช่วยลดโลกร้อนคะเด็กๆ นักเรียนคิดว่าใครเอ่ย ก็พวกเราทุกคนนะคะ ทุกคนบนโลก ส่วนข้อ 10 นะคะ ผลกระทบจากโลกร้อนคืออะไรคะเด็กๆ มนุษย์สัตว์ได้รับอันตรายจากภัยธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เราลองมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียน repeat after me ค่ะ ภูผาน้ำใสและเพื่อนๆต่างแปลกใจที่เพียงเดือนเดียวอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทั้งฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว จึงพากันไปหาคำตอบจากครูกิตติ ครูกิตติพานักเรียนเข้าห้องสมุดชมภาพยนตร์สารคดี เกี่ยวกับการพังทลายของภูเขาน้ำแข็งขั้วโลก ซึ่งมีผลกระทบต่อชีวิตของหมีขั้วโลก เด็กๆสงสัยทำไมภูเขาน้ำแข็งจึงละลายได้ ครูกิติอธิบายว่าเพราะโลกร้อนขึ้นมนุษย์ทำให้เกิดควัน กลิ่นเหม็นและก๊าซพิษ จากการเผาขยะโรงงานอุตสาหกรรม ท่อไอเสีย เครื่องปรับอากาศ เป็นผลให้อากาศแปรปรวน คนเราจะได้รับอันตรายจากภัยธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งพวกเด็กๆและทุกคนต้องช่วยกันลดก๊าซพิษ ด้วยการประหยัดน้ำประหยัดไฟไม่เผาขยะ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ลดการใช้โฟมหรือพลาสติก ใช้ถุงผ้าแทนพลาสติก เพราะเมื่อธรรมชาติกลับคืนสู่สภาพปกติ โลกก็จะไม่ร้อน ทุกคนก็จะมีชีวิตอย่างมีความสุข ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดคุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 80 ถึง 83 นะคะ ในหนังสือทักษะภาษานะคะ เด็กๆเขียนหนังสือให้สวยงามนะคะ ค่อยๆทำ ทำเสร็จแล้วส่งคุณครูมานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ